สวัสดี ฮัลโหล บองชู ชาว อาลัน ยินดีต้อนรับ ความเดิมตอนที่แล้ว สโนว์กับคีโมกำลังต่อสู้กับลองกินุส สโนว์เกือบพลาดท่าคีโมได้ช่วยไว้ ทำให้แขนขวาของคีโมขาดลง สโนว์ตกใจหัวของลองกินุสลอยกลับมาที่ร่างของตัวเองและพูดว่าเกือบแล้ว และยิ้มให้ สโนว์ที่เห็นพ่อของตัวเองบาดเจ็บตกใจแขนที่ขาดไปของคีโมได้ใช้ความสามารถของตนเอง ในการห้ามเลือด น้ำแข็งปกคลุมที่แขนของตน ลองกินุสได้แทงไปที่สโนว์คีโมได้ป้องกันหอกของลองกินุส สโนว์ที่ตกใจคีโมบอกให้สโนว์หนีไป ต่อให้คีโมจะจัดการลองกินุสไปกี่รอบมันก็ไม่ตาย แล้วลองกินุสก็หัวเราะดังไปทั่วสนามรบ คีโมได้ตะโกนออกมา เจ้ามันปีศาจข้าคีโม จะไม่ปล่อยให้ปีศาจอยู่รอดไปได้ และทั้งสนามรบ ก็เหมือนจะมีพายุหิมะเกิดขึ้น ด้านของคีโมได้มีน้ำแข็งครึ่งรูปร่างของแขนขวา ร่างกายมีเกาะน้ำแข็งปกคลุมไปทั้งตัว สโนว์ที่เห็นก็ตกใจ ทำไมท่านพ่อถึง ฟอสได้วิ่งมาหาสโนว์พร้อมพูดว่า ท่านต้องออกจากสนามนี้ครับ สนามรบนี้ครับ สโนว์ทำไมข้าต้องหนีไปด้วย ฟอสได้พูดจริงจังว่าท่านคีโมบอกให้หนีไปเพราะสงครามนี้ พวกเราไม่มีทางชนะได้ ได้โปรดเข้าใจด้วย สโนว์ไม่ข้าต้องช่วยท่านพ่อ ฟอสท่านได้โปรดเข้าใจท่านคีโมด้วยครับ ระหว่างการพูดคุยหอกได้ตรงมาที่ จะแทงสโนว์ ฟอสได้บังเอาไว้ถึงแม้จะใช้เวทมนต์กันหอกนี้ แต่ก็กันไว้ไม่ได้ทำให้ฟอสตายลง สโนว์เห็นคนตายตรงหน้าก็ตกใจหอกนั้นก็ได้พุ่งกลับไป ทหารทั้งหมดที่อยู่ภายใต้คำสั่งของฟอส ได้คุ้มกันสโนว์ สโนว์จึงต้องตัดสินใจออกจากสนามรบ หอกกลับมาที่ลองกินุส คีโมที่ตอนนี้ทั้งร่างเป็นก้อนน้ำแข็งเคลื่อนที่ หมวกเกราะน้ำแข็งสายตาขี้คีโมมองมาที่ลองกินุส สายตาของการเตรียมใจการต่อสู้ของทั้งสอง เสียงของเหล็กกระทบกับน้ำแข็ง สโนว์ที่รู้สึกแย่ที่ต้องออกจากสนามรบได้หันกลับไปมองพ่อของตน ที่กำลังต่อสู้อยู่กับลองกินุส วินาทีนั้นเอง หอกของลองกินุส ได้ตัดคอของคีโมลง สโนว์ตกใจสุดขีด จนจะวนกลับไป ด้วยความแค้น เสียสติ แต่ไม่มีอัศวิน แต่ได้มีอัศวินนายหนึ่งทำให้สโนหลับ นั่นคือพ่อของเฟลิน เรลินฟา อัศวินที่รับหน้าที่พาสโนหนีไป ทั้งสนามรบตกใจกับการตายของคีโม ทหารฝั่งคีโมได้ร้องไห้ออกมา และสู้จนตัวตาย ลองกินุสก่อนที่จะได้ปิดชีพคีโม การต่อสู้เป็นไปด้วยความดุดัน คีโมได้ใช้ดาบสองเล่มที่เป็นดาบน้ำแข็งที่ตัวเองสร้างขึ้นมา แขนที่ขาดไปก็สร้างแขนเทียมขึ้นมา ทำให้ลองกินุสเห็นแล้วก็พูดเจ้ามันปีศาจ คีโมตอบกับเจ้ามันก็ปีศาจ ถึงคีโมจะเก่งแค่ไหน เมื่อต่อสู้เป็นเวลานาน ก็ต้องหมดแรง ส่วนลองกินุสถึงจะโดนฟังแทงก็ไม่ตาย แต่ฝีมือของลองกินุสก็มีเช่นกัน หอกที่แทงไปที่คีโมถูกกันไม่ได้ คีโมได้ตวัดดาบขึ้น น้ำแข็งก่อรูปเป็นหนามแหลมคม ขึ้นมาแทงร่างของลองกินุส ส่วนลองกินุสก็ยังยิ้มแย้ม เมื่อเจอกับคีโม แต่แล้วด้วยความผิดพลาดเพียงเสี้ยววินาที หอกของลองกินุสได้ฟันไปที่คอของคีโม คอขาดตาย คีโมที่กำลังเสริมเกราะน้ำแข็งเพื่อกันหอกก็ไม่ทันแล้ว ลองกินุสได้ตะโกนออกมา ข้าสังหารคีโมราชาแห่งเกตไว้ จงยอมแพ้ซะ ข้าจะไว้ชีวิต ทหารทุกคนของคีโม ไม่มีใครยอมแพ้ และสนามรบก็กลายเป็นสีแดง เรลินฟาได้พาเจ้าชายคนสุดท้ายแห่งเกตไว้มาถึงที่เมืองหลวง แต่ชาวเมืองตกใจที่ทหารของคีโมกลับมาแค่นี้ และท่านสโนก็หมดสติด้วย เรลินฟาได้วางแผนที่จะปกป้องเมืองหลวงแห่งนี้ แม้ต้องแลกด้วยชีวิตก็ตาม